อย่าลืมติดตามช่องนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ไหมครับ โอ้ โลสองสามวันนี้พบกับตัวนี้ไม่ชื่อว่า มาโอว่าของมาโอจะเป็นยังไง เริ่มครับ มาความความของมาโอไม่ชื่อว่า The Highest มาโอจะมีอายุเก้าแสนปี มาโอเป็นคนเดียวที่หนีมาจากกลุ่ม The Highest เพราะเพราะผู้ปกครองกลุ่ม The Highest ให้ทำลายดงให้ให้ทำลายทุกสิ่งทุกจักรวรรดิ เขาเหงามาตลอดสองแสนปี มาโอ มาโอใช้มามาโอใช้พลังแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังเขาพลังถ้าพลังเขาเต็มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาสามารถระเบิดจักรวาลได้สามจักรวาล เขาเจอพ่อคอของพระเจ้าแต่สามารถเก็บพลังไว้ได้ หมวกของเขาได้มาจากพ่อ เขาสามารถขี่ปัดและสามารถระเบิดดาวดวงหนึ่งได้เลย จบแล้วจ้า